ค่ะเพื่อนๆ <coughs> วันนี้แหม่มก็จะมาเนี่ยนะคะ อันนี้เป็น ใบผักชีฝรั่งนะคะ เขาออกดอกนะคะ ก็แหม่มอยากจะตัดให้เขาแตกใหม่นะคะ ก็ ตัดจากโคนเลยนะคะ ตัดจากโคนเลย ขึ้นมาสักนิ้วนึงอะค่ะ ตัดโอ้ยจิ้ม โอ้ยมีหนามนะคะ ระวังนะคะ นี่ตัดออกไปเลย ให้เหลือจากโคนนะคะ นิ้วหนึ่ง แต่อีกกระถางหนึ่งก็ออกดอกเหมือนกัน แต่แหม่มเก็บไว้นะคะ จะอยากได้ทำพันธุ์อย่างเงี้ยนะคะ ตัดไปเลยแล้วก็ ตัดใบออกด้วยนะคะ ตัดใบออกทั้งหมดเลย แล้ว อีก2อาทิตย์นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกมาใหม่ นี่ <coughs> ไม่มีใครถือกล้องให้นะคะ <laughs> ก็เลยตัด แบบนี้นะคะ ประมาณอย่างนี้นะ ตัดไว้แบบนี้เลย เดี๋ยวมันจะตัดทั้งหมด แล้วก็อีก2อาทิตย์มาดูกันนะคะ ว่ามันจะแตกเป็นยังไงบ้าง นี่นะแหม่มตัดละ ตัดหมดเลย โอเค เรียบร้อย ประมาณนี้นะคะ ตัดเรียบร้อยแล้ว ค่ะ อันนี้ก็ใบ ผักชีฝรั่งนะคะ ก็ผ่านมาสักเกือบ1อาทิตย์นะคะ เขาก็แตกใบใหม่แล้วนะคะ เห็นไหม แต่ว่า <laughs> หอยทากกิน หอยทากกินก็เลยแหว่งๆแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เพื่อนก็ลองไปทำดูนะคะ ตัดทั้งหมดเลย สักประมาณอาทิตย์2อาทิตย์เดี๋ยวเขาก็แตกค่ะ